One News ตรงไป ตรงมา
สหภาพยุโรปหรือ EU ให้ใบเหลืองสินค้าประมงไทย เข้าข่ายทำประมงผิดกฎหมาย ประวิตรเร่งหารือนายกรัฐมนตรี ตั้งคณะทำงานเฉพาะกิจ เร่งแก้ไขภายใน 180 วัน กลุ่มวณิพกครวนมติครม. 20 เมษายน 58 เห็นชอบพรบควบคุมการขอทาน จะเปิดการแสดงแลกเศษเงินต้องขออนุญาตทำชีวิตลำบากมากขึ้น สุดพิสดารพบบ้านที่พัทลุงถูกไฟไหม้โดยไม่ทราบสาเหตุ เดือนเดียว 144 ครั้ง ถึงขั้นต้องจัดเวรยามเฝ้า หวั่นลุกไหม้เสียหายทั้งหลัง สวัสดีครับพบกับข่าวคืนนี้คืนวันที่ 21 เมษายน 2558 กับผมอติรุธกิตติพัฒนาครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้สหภาพยุโรปหรือ EU ได้ให้ใบเหลืองสินค้าประมงไทย เข้าข่ายเป็นสินค้าผิดกฎหมาย ผิดกฎระเบียบว่าด้วยการทำประมงที่ผิดกฎหมายนะครับ ซึ่งพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี ก็ได้เตรียมหารือกับนายกรัฐมนตรี โดยให้ตั้งชุดเฉพาะกิจขึ้นมาเพื่อแก้ไขปัญหานี้ขณะที่รองนายกรัฐมนตรีพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์ก็ได้เข้าหารือกับรัฐมนตรีประมงของไทยอินโดนีเซียนะครับเพื่อหาทางออกเกี่ยวกับเรื่องของการประมงไทยและครับ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวถึงสหภาพยุโรปหรือ EU ประเมินให้ใบเหลืองสินค้าประมงไทยเข้าข่ายเป็นสินค้าที่ผิดกฎหมายผิดกฎระเบียบว่าด้วยการทำประมงที่ผิดกฎหมายไม่รายงานและไร้การควบคุมหรือ IUU ว่าขณะนี้นะครับรอ EU ชี้แจงเหตุผลว่าไม่พอใจเรื่องอะไรส่วนไทยนั้นจะตั้งคณะกรรมการเฉพาะกิจที่มีความเชี่ยวชาญมาดูแลแก้ไขให้เป็นไปตาม IUU ส่วนจะให้ใครรับผิดชอบขอปรึกษานายกรัฐมนตรีก่อนนะครับจากนั้นจะประชาสัมพันธ์ให้ EU รับทราบถึงแนวทางการแก้ไขปัญหาของไทยให้มากขึ้นครับ
IUU นะครับก็ เราก็รับทราบกันมาก่อนแล้วนะครับ ว่าเขาก็จะให้ใบเหลืองเรานะครับ เราก็พยายามแก้ไขนะเกี่ยวกับในเรื่องนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ในเรื่องของตั้งกฎหมายในเรื่องของเจ้าหน้าที่ ในเรื่องของเรือที่จดทะเบียนในเรื่องของแรงงานนะผิดกฎหมายแรงงานต่างๆ ซึ่งเราก็ทำทุกอย่างนะครับ พยายามทำทุกอย่าง แต่ก็ทาง UN นะฮะทาง IUU เขายังไม่พอใจ
<laughs> ในบ่ายวันเดียวกันนี้นะครับมีรายงานว่าพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศได้เข้าหารือกับรัฐมนตรีประมงและกิจการทางทะเลของอินโดนีเซียที่กรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซียเกี่ยวกับประเด็นความร่วมมือการแก้ไขปัญหาและให้ความช่วยเหลือลูกเรือประมงไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเรือประมงไทยที่ไปร่วมทุนกับทางอินโดนีเซียถูกคำสั่งห้ามออกจากเกาะอัมบนและเกาะเบจิน่ามีปลาและอาหารทะเลกว่า 5,000 ตันตกค้างอยู่ที่อินโดนีเซียนะครับทั้งนี้เมื่อไทยถูกใบเหลืองจาก EU จะต้องเร่งแก้ไขปัญหาภายใน 180 วันหรือ 6 เดือนหากไม่สามารถแก้ปัญหาได้จะถูกให้ใบแดงซึ่งจะมีผลต่อการส่งออกสินค้าทางทะเลไปยังประเทศฝั่งยุโรปครับ คุณผู้ชมครับปัญหาเรื่องของเรือประมงสัญชาติอินโดนีเซียที่คนไทยไปร่วมทุนถูกห้ามออกจากท่าเรือเกาะอัมบนและเกาะเบจิน่ามีทั้งหมด 269 ลำนะครับมีปลาตกค้างอยู่กว่า 5,000 ตันไม่เพียงจะส่งผลกระทบกับผู้ประกอบการประมงนอกน่านน้ำไทยเท่านั้นแต่ยังทำให้ธุรกิจแปรรูปอาหารทะเลส่งออกพลอยได้รับผลกระทบตามไปด้วยนะครับเพราะว่าวัตถุดิบนั้นที่จะนำมาแปรรูปตอนนี้ลดลง40%เราจะติดตามเรื่องนี้จากคุณวินัยทรศรีหาคลังครับ
คนงานกว่า 1,000 คนในโรงงานแปรรูปอาหารทะเลในจังหวัดสมุทรสาครขมักเขม้นอยู่กับการชำแหละปลาจนมือเป็นระวิงเพื่อเร่งส่งออกอาหารทะเลแปรรูปให้ทันภายในสัปดาห์นี้ โรงงานแห่งนี้มีกำลังผลิตอาหารทะเลแปรรูปเฉลี่ย 100 ตันต่อวันส่งออกไปประเทศญี่ปุ่นสหรัฐอเมริกาและยุโรป แต่หลังจากกระทรวงกิจการทางทะเลและประมงอินโดนีเซีย ออกกฎกระทรวงจัดระเบียบเรือประมงทำให้เรือประมงสัญชาติอินโดนีเซียที่มีผู้ประกอบการไทยไปร่วมทุนไม่สามารถนำสัตว์น้ำออกจากท่าเรือได้กว่า 5,000 ตันส่งผลให้สัตว์ทะเลที่เป็นวัตถุดิบสำหรับแปรรูปลดลงถึง40%โดยเฉพาะปลาทรายแดงปลาตาหวานปลาจวดและปลาเนื้อขาวอีกหลายชนิดที่โรงงานนำมาแปรรูปส่งออก แม้โรงงานจะนำเข้าปลาจากเมียนมาอินเดียและเวียดนามชดเชยวัตถุดิบที่หายไปแต่ไม่เป็นที่ต้องการของลูกค้าเหมือนปลาจากน่านน้ำอินโดนีเซียประกอบกับทำให้ต้นทุนเพิ่มสูงขึ้นด้วย
คือวัตถุดิบเนี่ย ถ้าเรา คือลูกค้าซื้อสินค้าเราเพราะว่ามันเป็นปลาแถบนี้ ถ้าเราเอาปลาที่อื่นมามันก็ไม่ใช่สินค้าจากประเทศไทย หรือว่าถึงเอาเข้ามาได้เนี่ยค่าขนส่ง บวกค่า ฟรีซค่าอะไรพวกนี้ผมว่าต้นทุนมันก็จะแพงเกินกว่าที่เราทำเป็นสินค้าเพื่อส่งออกได้ครับ
ผู้ประกอบการแปรรูปส่งออกอาหารทะเลในจังหวัดสมุทรสาครเชื่อว่าหากเป็นเช่นนี้ต่อไปอาจทำให้สูญเสียตลาดการค้าที่ทำร่วมกันมานานหลายสิบปีและอาจหยุดประกอบกิจการชั่วคราวหรือถึงขั้นปิดโรงงานก่อให้เกิดปัญหาคนตกงานตามมาด้วย
นอกจากไม่มีสินค้าส่งแล้วเนี่ยผลต่อเนื่องที่ตามมาคือลูกค้าบางทีเขารอเราไม่ได้ เขารอเราไม่ได้เขาต้องไปหาซัพพลายเออร์รายอื่น ซึ่งเมื่อไปแล้วเนี่ยกว่าเราจะเรียกลูกค้ากลับมาได้เนี่ยเราต้องสร้างความเชื่อมั่นใหม่เหมือนเราต้องเริ่มนับหนึ่งกันใหม่เลย
ข้อเรียกร้องของผู้ประกอบการแปรรูปส่งออกอาหารทะเลอยากให้ภาครัฐเร่งแก้ไขปัญหานี้อย่างจริงจังโดยเร็วเพื่อลดผลกระทบไม่ให้ขยายออกไปในวงกว้างเพราะการฟื้นฟูธุรกิจประเภทนี้เป็นเรื่องยากและจะกระทบกับความเชื่อมั่นของนักธุรกิจต่างชาติ หากล่าช้าจะทำให้ธุรกิจประมงและการแปรรูปส่งออกอาหารทะเลของไทยล้มทั้งระบบ วินัยทร ศรีหาคลังรายงาน
ปัญหาความไม่สงบใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้ส่งผลให้ทหารที่ลงพื้นที่นั้น หลายคนครับได้รับอุบัติเหตุและทุพพลภาพซึ่งมีกว่า 4,000 นาย หลายคนชีวิตเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงนะครับ มีหนังสืออยู่เล่มหนึ่งครับมีชื่อเรื่องว่าไม่มีขาใช่ว่าไม่มีลมหายใจ ซึ่งเป็นเรื่องราวประสบการณ์ชีวิตของทหารผ่านศึกนายหนึ่งที่ต้องสูญเสียขาทั้งสองข้างให้กับเหตุความไม่สงบใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับหนังสือเล่มนี้ได้รับการเขียนคำนิยมจากท่านนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับเราจะติดตามเรื่องนี้จากคุณฟาริดาโยธาสมุทรครับ
ร้อยตรีตรวนอำรันกูโซะคือบุคคลที่แสดงให้เห็นถึงการไม่ยอมแพ้และยืนหยัดด้วยหัวใจที่ควรยกย่อง หนังสือเล่มนี้จึงไม่ใช่แค่การบันทึกเหตุการณ์ในชีวิต แต่คือตำราการต่อสู้ชีวิตด้วยหัวใจที่แข็งแกร่งของเขา นี่คือคำนิยมส่วนหนึ่งของหนังสือไม่มีขาใช่ว่าไม่มีลมหายใจ ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี เขียนให้กับหนังสือที่บอกเล่าเรื่องราวชีวิตทหารผ่านศึก ของร้อยตรีตรวนอำรันกูโซะชุดลาดตระเวนคุ้มครองความปลอดภัยใน 3 จังหวัดชายแดนใต้ 29 มกราคม 2552 ร้อยตรีตรวนอำรัน ปฏิบัติหน้าที่รักษาความปลอดภัยครูในจังหวัดยะลา ถูกระเบิดจนสูญเสียขาทั้งสองข้างถึงโคนขาไม่สามารถใส่ขาเทียมได้ ตาซ้ายบอด และนิ้วชี้ขวาดามไว้ด้วยเหล็ก ทุกครั้งที่เห็นสภาพตัวเองในกระจก แม้จะเป็นการเสียสละเพื่อชาติ แต่มันทำให้ฝันของเขาที่จะแต่งงานมีครอบครัวที่อบอุ่นต้องจบลง ชีวิตเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ แต่เขาก็รอดมาได้ และมีโอกาสถ่ายทอดเรื่องราวของนายทหารผ่านตัวหนังสือ
อันดับแรกคือผม ตอบแทนในพระคุณของ สมเด็จพระเทพที่มอบโอกาสหลาย ๆ อย่างให้ผมได้เรียนรู้ได้ เหมือนกับได้ ลุกขึ้นสู้มาใหม่ ซึ่งชีวิตใหม่ แล้วผมก็ ทำได้แล้วก็วันนี้ผมประสบความสำเร็จในชีวิตซึ่ง ผมอยากจะทำอยากจะขอบคุณมูลนิธิอยากจะขอบคุณ ทุกๆคนนะครับที่ให้โอกาสแล้วก็ให้เห็นความสำคัญของ ทหารคนหนึ่ง
ไม่มีขาใช่ว่าไม่มีลมหายใจ คือหนังสือที่ร้อยตรีต่วนอำรันถ่ายทอดออกมาจากก้นบึ้งความรู้สึกของทหารคนหนึ่งระหว่างปฏิบัติหน้าที่รักษาความสงบใน3จังหวัดชายแดนใต้และต้องเผชิญกับความสูญเสียทางร่างกายครั้งยิ่งใหญ่ เขาหวังว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเขาจะสร้างขวัญกำลังใจให้กับเพื่อนทหาร3จังหวัดชายแดนใต้และประชาชนทั่วไปที่ต้องการกำลังใจในการดำเนินชีวิตต่อไปฟาริดาโยธาสมุทรรายงาน
คุณผู้ชมครับจากมติของคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 20 เมษายนที่ผ่านมาเห็นชอบพรบควบคุมการขอทานนะครับซึ่งพรบนี้ก็ได้ส่งผลกระทบไปถึงวณิพกที่ตระเวนร้องเพลงแลกเงินทั่วประเทศเพราะว่าการที่จะเปิดการแสดงได้นั้นต้องทำเรื่องนะครับยื่นเรื่องต่อเจ้าหน้าที่พนักงานท้องถิ่นซึ่งวันนี้คุณทิตยาเกตการจะพาไปสะท้อนความรู้สึกของคนกลุ่มนี้จากรายงานชิ้นนี้ครับ
วาสนาเชื้อวงศ์วณิพกตาบอดผู้พิการซ้ำซ้อนวัย 58 ปี ตั้งใจร้องเพลงเก็บตะวันแลกเศษเงินอยู่เชิงบันไดเลื่อนสถานีรถไฟฟ้าหมอชิดใจกลางกรุงเทพท่ามกลางแสงแดดที่ร้อนระอุเขาไม่รู้เลยว่าหลังจากนี้ไปอาชีพที่เคยทำกินหาเลี้ยงชีพมานานจะทำไม่ได้ง่ายๆเหมือนเก่า การตะเวนถือขันและไมค์ร้องเพลงแลกเงินไปตามสถานที่ต่างๆแม้จะไม่ใช่ข้อห้ามแต่การจะแสดงได้ล้วนมีขั้นตอนยุ่งยากซับซ้อนเนื่องจากมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 20 เมษายน 2558 เห็นชอบในพรบควบคุมการขอทานวณิพกจะแสดงได้จะต้องขออนุญาตต่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สิ่งนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยสำหรับชายตาบอดวัยกลางคนอย่างวาสนา
ถ้าเจ้าหน้าที่คนไหน เจ้าหน้าที่รัฐคนไหนระดับล่างระดับบนอยากรู้ว่าคนตาบอดเป็นเช่นไรก็ลองเอาผ้ามัดตาแล้วก็ดำเนินชีวิตดูสักอาทิตย์หนึ่งแล้วก็จะรู้ ว่ามันลำบากขนาดไหน
วาสนาสูญเสียดวงตาทั้งสองข้างและแขนขวาจากเหตุระเบิดชายแดนไทยกัมพูชาเมื่อปี 2535 เมื่อครั้งเป็นทหารพรานปกป้องอธิปไตยทำให้ชีวิตพลิกผันกลายมาเป็นวณิพกอย่างเช่นทุกวันนี้ ทุกๆวันวาสนาจะตื่นแต่เช้าตระเวนร้องเพลงหารายได้จุนเจือครอบครัวตั้งแต่ 6 โมงเช้าไปจนถึง 2 ทุ่มรายได้เฉลี่ยต่อวัน 800-1,500 บาทแต่นั่นก็ยังไม่พอเลี้ยงดูหลาน 4 คนที่ลูกสาวทั้งสองคนของเขาทิ้งไว้ให้ดูแล เมื่อมีพรบควบคุมการขอทาน มีผลบังคับใช้ ชีวิตวณิพกของเขาคงลำบากมากขึ้น
ถ้าเขาไม่ร้องนี่หลานลุงก็เดือดร้อนเลยไม่มีใครจะดูแลแล้วเขาจะเอาที่ไหนกินที่ไหนใช้อะไรเพราะว่ากำลังหลักที่หาเงินก็มาจากลุงอย่างเดียว นะแล้วถ้าเกิดให้ขออย่างนั้นน่ะ มันก็เป็นการวุ่นวายยุ่งยากเหมือนกัน
เช่นเดียวกับอนุพงษ์ขจรนาคอีกหนึ่งวณิพกที่เลือกร้องเพลงแสดงดนตรีโดยการแต่งตัวและแต่งหน้าที่ไม่เหมือนใคร สร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กับผู้ที่สัญจรไปมาบนสะพานลอยหน้าห้างสรรพสินค้าย่านรังสิต อนุพงษ์มองว่านอกจากกลุ่มวณิพกจะสูญเสียรายได้แล้วยังถูกลดทอนโอกาสและเสรีภาพในการแสดงความสามารถอีกด้วย
การที่เป็นศิลปินข้างถนนนี้ เสรีภาพเราได้รับตรงนั้นเรามีความสุขกับเสรีภาพที่เราได้รับด้วย ก็สัญชาตญาณมนุษย์ที่จะต้องดิ้นรนเอาตัวรอด ในเมืองหลวงนี่ค่าครองชีพ แพงมาก นะครับแทนที่เราจะไป ทำอย่างอื่นหรือว่า ในทางผิดกฎหมายหรือว่าลักเล็กขโมยน้อยหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยเรามาทำตรงนี้เรามีความสุขกับเศษตังค์ที่ได้มาถึงแม้มันจะไม่มากมาย
พรบควบคุมการขอทานมีวัตถุประสงค์ควบคุมคุ้มครองสวัสดิภาพและขจัดปัญหาการค้ามนุษย์ให้หมดไปขณะนี้อยู่ระหว่างส่งให้สภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.พิจารณาหากร่างพรบนี้ผ่านการพิจารณาก็อาจส่งผลกระทบกับวณิพกทั่วประเทศกลุ่มเล็กๆเหล่านี้ พิติยาเกตการรายงาน
พักกันสักครู่เดียวนะครับ ช่วงหน้ากลับมาติดตามเรื่องแปลกประหลาดครับ มีไฟไหม้บ้านเดือนเดียว 144 ครั้ง โดยไม่ทราบสาเหตุครับ